ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากปลา
เมียเตือนก็ไม่ฟัง โอ้โห อันนี้ต้องบอกได้เลยว่า น่ากลัวมากนะ ขนาดเมียเตือนอะยังไม่ฟังอะ จะเป็นยังไงต้องให้น้องตุ๊กติ๊กเล่าให้พวกเราฟังนะครับ เชิญเลยฮะ
ค่ะก็อ่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่หนูได้ฟังมาจากอ่า คุณตาท่านหนึ่งละกันแบบแกก็อายุเยอะแล้วเนาะ
ครับ อ่า
แกแกบอกว่าแกเป็นคนนนทบุรีแต่แต่กำเนิดเลยพี่แกบอกว่ารู้ไหมสมัยก่อนเนี่ย
ครับ
บ้านเราอะนะย้อนกลับไปสักประมาณห้าสิบสี่สิบห้าสิบปีเนี่ยอุ้ยเขายังใช้เรือกันอยู่เลยนะ
อืม
แล้วตัวแกเองอะค่ะบ้านแกก็ยังต้องใช้เรือพี่เป้
ครับ
แกบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยความเป็นอยู่เนี่ยบอกเลยว่า อยู่กับธรรมชาติแบบมากๆจริงๆคนส่วนมากในสมัยนั้นก็อะทำนาทำสวนทำเครื่องปั้นดินเผาเนาะ
อืม ครับ
แล้วก็เวลาเดินทางส่วนใหญ่เนี่ยค่ะจะเป็นทางน้ำเป็นหลักแล้วก็มีรถบ้างมีรถบ้างยุคนั้นยังเริ่มมีรถยนต์ส่วนบุคคลแล้วแต่ยังไม่ได้มากเท่าแบบตอนนี้นะคะที่แบบว่าอ่ามีรถยนต์มีมอเตอร์ไซค์มีแบบอ่ารถไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ ครับ
แล้วบ้านแกบ้านตะเลืองอะ
อืม
ก็คือต้องเดินทางด้วยเรือเท่านั้นนะพี่ถึงจะสามารถเข้าออกระหว่างบ้านกับอ่าฝั่งที่จะสามารถเดินทางได้อะค่ะ
ครับ
คือแบบต้องเรียกว่าแบบ กันดารสุดๆเลยอะ
อืม
แล้วตัวตะเลืองอะค่ะเขาก็บอกว่า ตัวแกอะก็ ก็เดินทางแบบเนี้ยมาเรื่อยๆนะคือมันมันก็ชินแล้วอะค่ะ
ครับ
จนกระทั่งวันหนึ่งพอเขาทำงานได้สักระยะหนึ่งแล้วตัวแกอะค่ะประกอบอาชีพราชการเนาะพอเคลียร์งานเคลียร์อะไรเสร็จแล้วอะก็เคยคุยกับ ที่บ้านประมาณว่า อยากจะ ขอลาบวชสักสักสักนิดนึงอ่ะแบบไหนๆก็ไหนๆแล้วเนี่ยยังไม่ได้บวชเลยตั้งแต่ตั้งแต่โตมาเนี่ย
อืม ครับ
คนส่วนมากเนี่ยเขาแบบโอ้ย บวชกันอะไรกัน บวชก่อนเบียดอะเยอะแยะไปแต่เขาเนี่ยมันด้วย ด้วยภาภาวะหลายๆอย่าง
ครับ
มันเลยอาจจะต้องทำให้ ข้ามขั้นตอนไปแล้วตอนเนี้ยคุณพ่อคุณแม่ก็อายุเยอะแล้วเนาะ ก็เลยต้องคิดแล้วแหละว่าจะต้องรีบบวชเดี๋ยวถ้าไม่ได้บวชให้พ่อให้แม่รอบเนี้ยอาจจะกลายเป็นบวชหน้าไฟแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อเออ
อ่า เขาก็เลยคุยกับที่บ้านนะคะ ว่าเออเดี๋ยวจะบวชตัวภรรยา ตัวยายฉายเนี่ยแฟนแกก็ไม่ได้ว่าอะไรก่อนในเมื่อผัวอยากบวชก็บวชไป
อืม
ตัวเขาก็เลยคุยกันว่าเอ้ยแต่มันนานนะที่รัก น่าจะสักสามเดือนน่ะเก้าสิบวันน่ะเอาแบบเต็มที่เลยอะไรอย่างเงี้ย
อา ครับ
ทางยายฉายอ่ะเขาก็บอกว่าไม่ไม่เป็นไรก็ถ้าอยากบวชก็เต็มที่ก็แล้วกันเดี๋ยวเรื่องบ้านเรื่องพ่อเรื่องแม่เนี่ยเดี๋ยวดูแลให้ แล้วถ้าขาดเหลืออะไรเนี่ยก็ ให้ ส่งข่าวมาก็แล้วกันเดี๋ยว พายเรือข้ามฟากไปแล้วก็จะเอาของไปให้
อืม ครับ
เขาก็ตกลงกันค่ะแล้วตัวตะเลืองเนี่ยก็ไปบวช แล้ว จากอ่า งานบวชของตะเลืองอะค่ะก็คือเต็มที่เลยนะพี่สามเดือนสามเดือนของแกเนี่ยแกบอกว่าได้ปฏิบัติสมาธิทำกิจนิมนต์คือใครนิมนต์ไปไหนฉันฉันทำหมด
อืม ครับ
แบบเต็มที่ แล้วในช่วงนั้นนะคะ ตะเลืองบอกว่าเขาก็เข้าใจในความเป็นธรรมะในความเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะแต่สิ่งหนึ่งที่ตะเลืองไม่เคยเจอเลยก็คือผี
อืม
ทุกคนพี่ญาติเพื่อนเจ้านายผู้ใหญ่ชอบแซวบอกว่า
ครับ
พระใหม่เนี่ย
อา
มันหอมนะ
ใช่
หืมเนี่ยผีอ่ะมันจะต้องชุม ผีจะต้องเจอผีแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> เออ
แต่ตะเลืองอ่ะเขาบอกเลยว่ามันเป็นสามเดือนที่ กูไม่เคยเจอ
ครับ
นอนหลับสบายทุกคืน
เออ
จนพอมาถึงวันที่แกสึกอะค่ะแกก็
อา
ทำนู่นนี่นั่นของแกเสร็จแล้วเนาะก็เดินทางกลับบ้าน แล้วตัวยายฉายอ่ะก็มารอรับที่ท่าที่เขาเอาไว้จอดเรือค่ะ
ครับ
พอตาเลืองมาถึงก็เอาของลงเรือ แต่พอตาเลืองเห็นเมียวันเนี้ยเอ๊ะทำไมวันนี้ เมียมี อาการแปลกๆว่าทำไมดูนิ่งทำไม ทำไมมันมันผิดปกติเมียพูดน้อย
อืม
แล้วบรรยากาศรอบข้างเนี่ย ก็แปลกๆแต่ก็ยังไม่ได้ถามอะไรค่ะ
ครับ
ก็อ่ะเมื่อ ทำอะไรเสร็จแล้วเนี่ยเอาของลงเรือเสร็จแกก็รับไม้พายมาเลยบอกว่าเดี๋ยวพายกลับเอง ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เรือเครื่องนะพี่เรือพายสมัยนั้นอะ
อืม ๆครับ
แล้วตะเลืองแกก็พายกลับไปค่ะพายกลับไปเรื่อยๆแต่ตอนที่แกพายเนี่ยก็คือแกบอกว่า มันเงียบจริงๆนะเมียก็ไม่พูดแล้วบรรยากาศรอบๆเนี่ยก็แบบ
อา
วังเวงไปหมดเลยอ่ะมันมันไม่รู้อะไรอ่ะตอนนั้นอ่ะมันผิดปกติ
โอ้นึก ได้ยิน ได้ยินแต่เสียง ได้ยินแต่เสียงน้ำที่พรายอะนะ ที่พายอะเนาะ จ๊อกๆเออ
ได้ยินแต่เสียงน้ำได้ยินแต่เสียงไม้พายแล้วแกบอกว่าได้ยินแม้กระทั่งเสียงแบบ
ๆ
ถอนหายใจเสียงคนหายใจคือมันเงียบขนาดนั้น
เออๆ ครับ
แกก็พยายามชวนเมียคุยพี่แต่เมียก็แบบไม่คุยด้วยอ่ะแกเงียบอ่ะแกบอกว่าเฮ้ยพี่เดี๋ยวไว้ถึงบ้านแล้วเราค่อยว่ากัน
อืม ครับ
ก็อ่ะโอเคงั้นกูก็พายเงียบๆก็ได้วะเดี๋ยวเมียด่า
อืม
ไม่พูดเยอะแหละจนพอมาถึงบ้านนะคะยายชายขึ้นจากท่า หน้าบ้านได้เสร็จปั๊บ หยิบข้าวหยิบของโกยเข้าบ้านเลย ตาเรืองแกก็งงว่ามันจะรีบไปไหนว่าวันนี้มันรีบรีบผิดปกติไปหมดเลย
อา
พอเดินเข้ามาในบ้านได้เอ้ายายฉาย กลับมาเป็นยายฉายคนเดิมอีกแล้วทำนู่นทำนี่ดู active ไปหมดเลยแล้วก็
เออ
จัดแจงทุกอย่างแบบพูดเยอะเหมือนเดิม
ๆ ครับ
งงตอนนี้งงแต่ก็โอเคเห็นเห็นทุกอย่างแล้วว่าเมียดูแลบ้านดีพ่อแม่ก็แบบ
อืม
happy ดีแสดงว่าอยู่กันแบบสามคนนี่ก็ไม่ได้ไม่ได้ดูคิดถึงกูเท่าไหร่อ่ะอ่ะโอเค
อืมครับ
ก็มีการเหมือนกับว่าใช้เวลาอยู่กับครอบครัวอีกสองสามวันนะคะพี่กว่าจะกลับไปทำงาน แล้ว ในวันที่แกบอกว่า มันเป็นวันแรกที่จะต้องออกไปทำงานนะคะ
อา
ยายฉายอ่ะเขาเดินมาแล้วก็มากระตุกชายเสื้อตะเลือง
ครับ
ตะเลืองเขาก็นึกว่าโอ๊ยเมียเหงาสงสัยขอแซวหน่อยสิวะ
อืม
ปรากฏว่าพอแซวไปเนี่ย เขาไม่ขำพี่เป้
ครับ
ยายฉายแกแบบหน้าซีเรียสอ่ะ
เออ
แกก็เลยบอกตะเลืองว่าพี่ อย่ากลับบ้านดึกนะ พยายามกลับให้ทันก่อนพระอาทิตย์ตกดินนะ ตะเลืองเขาก็เอ๊ะ
อืม
อะไรอ่ะ
เออ
ถ้าทำไมทำไมต้องต้อง
ก่อนพระอาทิตย์ตกดิน
ก่อนพระอาทิตย์ตกดิน
เออ
แล้วทำไมดึกไม่ได้อ่ะก่อนหน้านี้ ฉันก็ทำมาเยอะแยะไม่เห็นเป็นอะไรเลย
ครับ
ยายฉายเขาก็แบบ เออ เชื่อเหอะ อย่าดึกก็แล้วกัน ยังไงก็ก่อนพระอาทิตย์ตกดินนะ ตาเรืองเขาก็อ่ะโอเคฟังฟังไปแต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรอะค่ะตอนเดินจะออกไปทำงานเนี่ยเขาก็ยังคิดอยู่ว่าในระหว่างช่วงที่เขาไม่อยู่เนี่ยมัน มีไอ้เข้หลุดหรือเปล่าวะ
อืม
หรือว่ามีโจรหรือว่ามีอะไร
ครับ
มาลงแถวนี้หรือเปล่าทำไมเมียดูแบบซีเรียสผิดปกติ
เออ
แล้วก็ยังไม่ได้ทันได้จะคุยต่อค่ะเพราะว่าจะต้องไปทำงานเนาะ แล้ว ตัวแกก็อ่ะโอเคก็รับปากอะค่ะ ไม่ดึกก็ไม่ดึกว่าอะไรอย่างเงี้ย แกก็ทำแบบเนี้ยมาเรื่อยๆกลับบ้านเร็วพี่
อืม
จนเวลามันหลายเดือนละผ่านไปหลายเดือน
ครับ
แต่เรื่องบอกว่ามันเริ่มชินแล้วไอ้บรรยากาศวังเวงเนี่ย ไม่กลัว วันไหนจะกลับบ้านช้าก็จะบอกยายฉายเลยว่า ไม่ต้องมารับนะ เดี๋ยวแกจะผูกเรือไว้ที่ประจำของแก
อืม
ซึ่ง มันไม่ได้ไกลจากตรงที่แกขึ้นขึ้นลงประจำอะค่ะ
ครับ
แล้วมันก็ไม่ไม่ได้หายเพราะว่า บริเวณนั้นอะมันไม่มีคนพี่เป้คนมันน้อย
อืม
แล้วมันมีอยู่คืนหนึ่งคืนนั้นเนี่ย ตาเรืองแกกลับบ้านดึกเพราะว่าเหมือนกับมีนัดไปกับเพื่อนนะคะไปโก๊งเหล้ากัน
อา
มารู้ตัวอีกทีเกือบเที่ยงคืนละ
ครับ
ก็เลยบอกเพื่อนเลยว่าเฮ้ยกูต้องกลับแล้วว่ะ เดี๋ยวเมียด่าแน่เลยอย่างเงี้ยมันดึกเกิน
อืม
ก็อ่ะแยกย้ายกันไปแล้วกว่าจะเดินทางกว่าจะมาถึงท่าที่จะผูกเรือไว้อ่ะมันก็หลายนาทีอ่ะบวกลบแล้วไม่ไม่น่าจะเกินครึ่งชั่วโมง
ครับ
แล้วกว่าจะพายเข้าไปถึงหน้าถึงถึงบ้านอีกอ่ะก็อีกอีกสามสิบนาที
อืม
เป็นชั่วโมงแล้วนะ
เออ
แล้วตะเลืองอ่ะแกก็เร่งฝีพายเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไม่ใช่ว่ากลัวเมียด่าอย่างเดียวนะแต่แกบอกว่าตอนที่พายเรืออยู่ใน
อืม
คุ้งน้ำเนี้ยมันเสียวสันหลังพี่
เออ
มันวังเวงมันมันเย็นแปลกๆแกก็เร่งพายมาเลยเพราะว่าสองข้างทางแกมันมืดตึ๊บเลยเพราะว่าต้นไม้เยอะมากจนแบบแสงจันทร์มันแทบจะไม่ไม่ส่องลงมาแล้วอ่ะ
เออ
พายมาสักระยะหนึ่งมันจะต้องมีโค้งแล้วมันเป็นโค้งที่ต้นไม้เยอะ
ครับ
แต่พอเลยโค้งตรงเนี้ยไปอะค่ะมันจะเป็นพื้นที่โล่งพี่เต้
อา
มันสามารถมองเห็นท้องฟ้าเห็นพระจันทร์เห็นดาวได้เลยอะ
ครับ
ต้นไม้มันไม่ได้เยอะแหละแล้วด้วยความที่มันมันสวยอะบรรยากาศธรรมชาติอะค่ะมันก็ทำให้แกก็มีเผลอมองอยู่บ้าง
อืม
กินลมชมวิวตอนเที่ยงคืนกว่าแล้วในขณะนั้นนะคะแค่แป๊บแป๊บเดียวเองแป๊บเดียวตะเรื่องบอกว่ามันเป็นหางตานะครั้งแรกอะ
ครับ
หางตาของแกอะเหมือนมีดวงไฟหรืออะไรเป็นก้อนๆที่มันมีสีแดงๆส้มๆอะลอยผ่านไปแต่พอแกมองตามอะก็เลยเห็นว่ามันเป็นลูกไฟสีแดงๆอมส้มพี่เป้
อืม เออ
ลอยละผิวน้ำอยู่แล้วลูกไฟดวงเนี้ยน่าจะขนาดประมาณกำปั้นกำปั้นคนนะคะ
อืม ๆ ครับ
แต่ที่แกตกใจแล้วก็ที่แกสงสัยก็คืออีลูกไฟดวงเนี้ยมันไม่มีเงาสะท้อนกับพื้น
อืม กับน้ำอะเหรอ?
ซึ่ง ใช่มันมันเหมือนกับว่าเป็นก้อนลูกไฟที่มันไม่สะท้อนพื้นน้ำอ่ะ
เออ อ้อ
แกบอกว่าตอนนั้นอ่ะคืนนั้นเป็นคืนพระจันทร์เดือนเพ็ญ
เต็มดวง
เต็มดวงดังนั้นเมื่ออยู่ในพื้นที่โล่งแล้ว
เออ โอ้โฮ
ไม่มีอะไรมาบังแสงจันทร์แล้ว
ครับ
มันจะต้องเห็นมันจะต้องมีการสะท้อนลงน้ำแน่ๆแต่อีลูกไฟเนี้ยมันไม่สะท้อนแล้วอีกสักพักหนึ่งมันก็มีอีกสี่ห้าหกเจ็ดแปดอีกหลายๆลูกอะลอยไล่ไล่ไล่มา
ใช่ อืม
แล้วไม่ได้ห่างจากดวงแรกเท่าไหร่นะคะพอมันลอยมาเนี่ยมันก็ค่อยๆไปเกาะกลุ่มกันพี่เป้
ครับ
ตะเลืองแกก็จอดจอดเรือเลยตอนนั้นอะแล้วแกบอกว่าจริงๆอะสามารถขึ้นบ้านได้เลยนะเพราะว่าบ้านเนี่ยคือตรงเนี้ยมันคือจุดที่มันถึงหน้าบ้านแกแล้วด้วยอะ
อา
แต่แกดันไม่ขึ้นเพราะแกสงสัยว่าอีลูกไฟเนี่ยคืออะไรวะ
เออ
แกก็นั่งมองอยู่ในเรือนั่นแหละมองอยู่นานเลย จนกระทั่งลูกไฟอะค่ะมันรวมตัวกัน
ครับ
พอมันรวมตัวกันเสร็จ ก็ ค่อยๆแตกออกทีละดวงทีละดวง แล้วก็ค่อยๆหายไป
อืม
แต่พอมันหายไปอะ สิ่งที่ปรากฏมาแทนนะคะ
อะไรอะ
ตะเลืองบอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง ลอยตัวอยู่เหนือผิวน้ำกลางคลอง
เฮ้ย เออ
แล้วตะเลืองอ่ะ
อืม
คือเขาเขาชัวร์แล้วแหละในใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลย อีที่เห็น ไม่ไม่คนละคนที่ไหนจะมายืนตัวลอยได้วะไม่มีทาง แล้วเขายืนเท้าไม่ได้แตะพื้นน้ำอะพี่
เหนือน้ำ
แล้วเสื้อเสื้อก็เปียกนะเสื้อเปียกหัวเปียกไปหมดเลย
อืม เออ
แต่ที่แกตกใจกว่าก็คือผู้หญิงคนเนี้ยจู่ๆหันมามองหน้าตาเลือง
ครับ
แล้ว คุณสมบัติของแสงจันทร์ในคืนนั้น
เออ
มันก็เลยทำให้ตาเลืองอะค่ะเห็นหน้าของผู้หญิงคนเนี้ยชัดมาก เขาบอกว่าผู้หญิงคนเนี้ยผมยาวดำจนถึงแบบ
อืม
ผมดำมากอะแล้วยาวจนถึงเอว
อืม
แต่ผมเขาอะมันเปียกน้ำแล้วมันยุ่ง ยุ่งไปหมดเลย
เออ
แล้วหน้าก็คือเหมือนคนอดหลับอดนอนมาค่ะหน้ามันคล้ำหน้ามันดำแล้วก็ผอมจนแบบ ติดกระดูกแล้วอะ
โอ๊ย เออ น่ากลัวเนาะ
ก็เลยทำให้ตะเลืองอะเขาแบบ
เออ
โอ้ ไม่ไหวแล้วว่ะมันมันถึงขีดสุดของแกแล้วเหมือนกัน
ครับ
แกก็กลัวแล้วทีเนี้ยแกก็พยายามตะเกียกตะกายด้วยความกลัวของแกค่ะจะขึ้นท่า
ครับ
แล้วในขณะที่แกกำลังจะตะเกียกตะกายขึ้นท่าพี่มันมีความเคลื่อนไหวอยู่ในน้ำแกรู้สึกได้ถึง
อืม
แรงไหวที่มันกระทบมากับเรือ พอแกหันไปเนี่ยก็เห็นว่าผู้หญิงคนเนี้ย พุ่งเข้ามาหาตาเลือง
อา
จนหน้าแบบ แทบจะชิดกันอยู่แล้ว
อื้อฮือ
แกก็ตกใจเนาะแกก็หงายหงายหลังเลยหัวทิ่มลงน้ำไปเลย
อืมครับ
แล้วพอหัวทิ่มลงน้ำไปพี่ แกคิดเลยกูตายแน่ไม่น่ารอดแล้วแหละทีเนี้ย
อืม ครับ
ตอนลงลงน้ำอะค่ะ แกบอกว่าแกเห็นนะเพราะว่าแกเหมือนกับสามารถมองใต้น้ำได้อะค่ะ
เออ
แกบอกว่า ตาแกเห็นว่าในน้ำอะมีลูกไฟสีแดงๆส้มๆที่เพิ่งเห็นไปก่อนหน้านี้พี่
เออ ๆ
ลอยอยู่เต็มใต้น้ำไปหมดเลย
อยู่ในน้ำอะเหรอ?
ใช่
เออ
น่าน่าจะมีมากกว่าสิบยี่สิบดวงอะที่แกเห็นตอนนั้นนะคะคือมัน เต็มไปหมดเลย
อืม ครับ
พอแกเห็นแบบนั้นน่ะแกก็รีบตะเกียกตะกายเนาะคือแกกลัวแล้วอะ ก็รีบตะกายขึ้นมาจากน้ำให้ได้แต่พอจะถึงผิวน้ำปั๊บมันเหมือนมีอะไรสักอย่างอะดึงแกลงไปอีก
เออ
มันก็ดิ่งลงไปอีกแกก็ตะเกียกตะกายอีกรอบหนึ่งมันก็เหมือนเดิมอะค่ะพอจะถึงผิวน้ำถูกดึงลงไปอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
คราวเนี้ย ตะเลืองแกก็มองดูว่าอะไรมันฉุดขากูว่าหรือกูไปเกี่ยวอะไรหรือเปล่าวะ
ครับ
ปรากฏว่า สิ่งที่แกเห็นนะคะไม่ใช่กิ่งไม้ไม่ใช่อะไรที่มาล้างขาแกนะ
เออ
แต่คนแต่สิ่งที่ล้างขาแกคือผู้หญิงคนเมื่อตะเกีย ใช้มือผอมๆอ่ะ กอดล้างขาตะเลืองอยู่
อืม
ตะเลืองก็แบบโอ้สติกูหมดแล้วที่บวชมาเอ่ยทำงานมาเอ่ย
<chuckles> ครับ
ไม่เหลือละ ยกมือขึ้นประนมสวดอะไรก็ไม่ได้แล้วทีเนี้ยสวดผิดสวดถูกพยายามสวดแล้วอ่ะ
อืม
แล้วมันก็ไม่ได้ดีขึ้นนะพี่ มีแต่จะแบบว่ายิ่งถูกดึงลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตอนนั้นนะคะ แกก็คิดอะไรไม่ออกแหละแกก็นึกถึงหลวงพ่อท่านหนึ่งที่แกเคารพนับถือเนาะ
ครับ
แกก็เลยเหมือนแบบ สมองสมองคิดอะไรไม่ได้ละคิดแม้กระทั่งบทสวดที่จะเป็นบทสวดของหลวงพ่อมันก็นึกไม่ออก
อืม
เลยพูดแค่ว่าเหมือนตั้งจิตอธิษฐานถึงหลวงพ่อค่ะบอกว่า
อืม ๆ
หลวงพ่อ ลูกยังไม่อยากตายตอนนี้ ช่วยลูกหน่อย
ครับ
ตอนนี้ลูกมีห่วงอยู่เยอะเลยทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งเมีย
อืม
ถ้าลูกเป็นอะไรไป พวกเขาอยู่ไม่ได้ แล้วถ้าหากรอดไปได้นะ ถ้าหากลูกรอดไปได้อะ
ครับ
ลูกจะทำแต่ความดีจะเลี้ยงดูพ่อแม่เลี้ยงดูลูกเมียอย่างดีแล้วก็เหมือนกับว่าบอกเลยอะค่ะว่าจะทำแต่ความดีจะจะทำให้ทุกคนที่แกรู้จักอะ
อืม
สอนได้สอนบอกได้บอก
ครับ
จะทำทุกอย่างให้ให้มันดีที่สุดเท่าที่แกจะทำได้เท่าที่แกจะไหว
อืม
แล้วแกบอกว่าไม่รู้เพราะว่าจะหมด อากาศหายใจหรือเปล่าแต่มันคือปาฏิหาริย์สำหรับตาเลือง
อา
เพราะตอนที่ตาเลืองอยู่ในน้ำอะค่ะ
ครับ
แกบอกว่ามันมีแสงสีทองพี่เป้ อยู่ๆมันผุดขึ้นมาตรงหน้าตาเลือง
อืม
มันเป็นดวงไฟสีทองลูกใหญ่มากเลยนะ
ครับ
น่าจะเท่าลูกบอลน่ะ แล้ว แสงสีทองเนี้ยค่ะถ้านึก นึกถึงอ่าสีของทองสุกอ่ะ
อา
นั่นคือสีที่ตะเลืองเห็น
ๆๆ ครับ
พร้อมกับอ่าลูกบอลสีทองเนี่ย ตะเลืองบอกว่าแกได้ยินเสียงของระฆังที่มันดังก้องไปด้วยเวลาเราไปวัดเราก็จะตีระฆังกันใช่ไหม
อ๋อ เออ ๆๆๆ
แต่มันแปลกคือแกได้ยินเสียงระฆังในน้ำ
ครับ
แล้วภาพสุดท้ายที่แกเห็นก่อนที่แกจะจอดับอะค่ะก็คือผู้หญิงคนนั้นอะที่ล้างขาตะเลืองอยู่
เออ
จู่ๆก็เหมือนแบบ หวีดร้องออกมา เหมือนดิ้นไปดิ้นมาแล้วก็ค่อยๆสลายไป
ครับ
ไอ้ลูกไฟสีแดงที่มันเคยลอยๆอยู่อะค่ะก็ค่อยๆหายไปทีละลูกสองลูก
อืม
จน มันก็ไม่เหลือเลยสักลูกแล้วนั่นแหละคือภาพสุดท้ายที่ แกเห็นณตอนนั้น
ครับ
พอแกลืมตาขึ้นมาอีกอะพี่เป้ ตาเลืองบอกว่า โอ้ยฟ้าสว่างแล้วอะตอนแกลืมตาขึ้นมา
เออ
แล้วพอแกลุกขึ้นมาได้ ปรากฏว่าแกงงยิ่งกว่าแกบอกว่าแกนอนอยู่บนท่าเรือไม่ได้อยู่ในน้ำ
เออ อยู่ข้างบนฝั่ง
เออ
เออ
แกแกก็นึกเลยว่าอ๋อทั้งหมดทั้งมวลกูเมาชัวร์
<chuckles>
กูอาจจะแบบ
เออ ๆ กูเมา
พายกูพายเรือมาถึงบ้านแล้ว
เออ
ขึ้นบ้านได้แล้วแล้วกูแล้วกูน็อกตรงนั้นชัวร์
อืออืม ครับ
แต่พอจับเสื้อจับผ้าจับหน้าจับผมมันยังเปียกอยู่เลยพี่เป้
เออ
แล้ว นั่นแสดงว่าอาจจะต้องตกน้ำหรืออะไรมาชัวร์ๆอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วที่มากกว่านั้นคือข้อเท้าของแกค่ะมันเจ็บ แล้วพอดูดีๆอ่ะข้อเท้าตะเลืองอ่ะมันเป็นรอยจ้ำๆเหมือนเป็นรอยมืออยู่อ่ะ
เออ ครับ
ตาเลืองแกก็เลย รวบรวมสติทั้งหมด พอเห็นแล้วเมื่อมันมีหลักฐานทุกอย่าง กูไม่ได้ฝันละ ไม่ได้เมาด้วย
อืม
ก็เลยตั้งสติดีๆแล้วก็เดินเข้าบ้าน
ครับ
พอเข้าบ้านได้เนี่ยเจอเมียเลยนั่งสับประงกอยู่
อา
ชั่งใจอยู่นิดนึง แต่ก็ยอมเรียก พอยายฉายตื่นเนาะแกก็ตั้งใจว่าจะว่าว่าผัวตัวเองเต็มที่เลยแต่พอเห็นสภาพตะเลืองนี่ก็แบบ ว่าไม่ลงแล้วอะก็ต้องถามก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม เออ
ตะเลืองแกก็เลยเล่าเรื่องเมื่อคืนน่ะให้เมียฟังหมดเลย
ๆ ครับ
ตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็รอดมาได้ยังไงอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็เลยแบบ ถามเมียตรงๆเลยค่ะว่า พี่ถามตรงๆ คุ้งน้ำบ้านพี่
อืม
ที่อยู่มาแต่เกิด ตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้น
เออ
ยายฉายแกก็แบบ ยอมเล่าให้ฟังอะค่ะแกบอกว่าตอนแรกอะ
ครับ
แก ลังเลว่าจะเล่าหรือไม่เล่าดีก็กลัวกลัวผัวด่าเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ก็อะถ้าเจอขนาดนี้แล้วก็ต้องเล่าวะ
ครับ
แกก็เลยเล่าให้ฟังว่า เรื่องอะมันเกิดหลังจากที่ตะลวที่ตะเลืองอะค่ะ
ตาเลืองอืม
ตะเลืองอะบวชได้ไม่นาน แกบอกว่าคุ้งน้ำเนี้ย ปกติเนี่ยคนที่จะผ่านไปผ่านมาเนี่ยจะต้องเป็นคนอ่าในละแวกเป็นคนในหมู่บ้านสักส่วนใหญ่ แล้วอยู่ๆไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้น คนค่อยๆทยอยเสียกันทีละคนทีละคน
อืม
แล้วการแล้วการตายของเขาอะค่ะจะต้องตายในคลองนี้ทั้งนั้น
ครับ
ก็เลยมีแบบ ข่าวลือกันซุบซิบกันว่าเอ้ยคลองบ้านเรามีผีพายเปล่าวะ
อืม
ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีนะแต่ว่ามันมันจะต้องมีแน่ๆเลยตอนเนี้ยอะไรเงี้ยเขาก็ เป็นเป็นสตอรี่กัน
เออ
จนกลายเป็นว่าคนในละแวกเนี้ยก็เลยไม่ค่อยกล้าออกไปไหนตอนกลางคืนพี่
ๆ ครับ
หรือถ้ามันจำเป็นจริงๆจะต้องออกไปอ่ะ มันจะมีสองช้อยที่จะเกิดขึ้น ในสำหรับตอนฟ้าสางนะคะ
อืม
คือถ้ารอด ก็คือจะได้มีเรื่องเล่าคล้ายๆตาเลืองเนี่ยกลับมาเล่าให้ฟัง
อือฮึ ครับ
กับอีกอย่างหนึ่งคือ ไม่รอดแล้วกลายเป็นศพที่นอนหน้าคว่ำน้ำอยู่ในตอนเช้า
อืม อืม
ตาเลืองแกก็แบบว่าอุ้ยคราวหลังอะบอกเลยนะคือคือเมียเขาอะ มีมีความลังเลใจเพราะว่าเขาก็กลัวว่าตาเลืองอะจะไม่เชื่อแล้วถ้าไม่เชื่อเนี่ยเดี๋ยวจะต้องมาว่าแก
อืมครับ เออ ๆ
ก็ไม่อยากทะเลาะก็เลย ยังไม่ได้เล่า แต่ ด้วยทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ตาเลืองเขาก็บอกว่าเขาก็ยังไม่รู้ต้นสายปลายเหตุว่าทำไมอยู่ๆมันถึงเกิดเรื่องผิดปกติในคูน้ำแถวบ้านแก
เออ
นั่นก็เลยกลายเป็นว่า ตาเลืองก็ได้มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวกับคูน้ำบ้านแกมาเป็น เป็น story ประมาณเนี้ยค่ะพี่เป้
อืม ๆ ครับ
ใช่
นี่คือเรื่องราวทั้งหมด
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ มัน มันต้องมีเรื่องราวตั้งแต่ตอนที่แก ไปบวชอยู่ แล้ว
อืม
เนี่ย ช่วงเนี้ย ในจังหวะเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้น ใช่ไหม เมียของแกก็เตือนว่าให้กลับก่อนพระอาทิตย์ตกดิน
ใช่
ใช่ไหม
คือหนูอ่ะหนูอะพยายามนึกอยู่พี่เป้แต่ว่า มันความเป็นไปได้อ่ะ
ครับ
มันน่าจะเป็นผีพอ่าผีพายน้ำใช่ไหมแต่พายน้ำอ่ะพายน้ำในความเชื่อบ้านเราอะมันมันก็เกิดได้หลายหลายอย่าง
อา ๆ อืม
อ่าอาคมก็ดีหรือว่า
ครับ
อ่าเกิดการตายก็ดีเพราะว่าบางบางคนบางท้องที่พายน้ำคือมันไม่ใช่ผีอะค่ะมันเหมือนกับเป็นเป็นสัตว์เป็นอสุรกายอะไรประมาณเนี้ย
อา อืม อาใช่ มันเกินผีไปแล้ว เป็นภูตเป็นภูตพราย
ใช่ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
อ่าทรงประมาณนั้น
ครับ แต่เนี่ยมัน มันยังมีความสงสัย
ซึ่ง
เพราะอย่าลืมนะว่าตาเลืองเนี่ยแกอายุมากแล้วนะ แล้วแกก็อยู่ที่นี่มานาน
ใช่
ใช่ไหม คือก่อน
ทุกวันเนี้ย
เออ
น่าจะเจ็ดสิบกว่าแล้วมั้งแกอะ
แล้วก่อนหน้านี้ทำไมแกไม่รู้เรื่อง ทำไมไม่เคยมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นน่ะ
แกบอกว่าแกอยู่อยู่มาตั้งแต่เด็กเลยนะพี่บ้านเนี้ยมันไม่เคยมีเรื่องนี้มาก่อน
เออ เนี่ยเป็นคำถามว่าทำไม หลังจากที่แกไปบวชแค่ สาม เดือน มันถึงเกิดเรื่องนี้ได้
ใช่
มันต้องมีที่มาที่ไป แต่ว่าเพียงแค่ว่าเราไม่รู้เหมือนกันว่า สิ่งที่แกเห็นที่เรียกว่าผีพรายหรือภูตพรายก็ดีเนี่ย มาจากไหน
อืมใช่ใช่
ใช่ไหม แล้ว แล้วคนที่เสียไป คนที่ตายไป ก่อนหน้าเนี้ย เออ เขา เขาแบบหมายถึงว่าเขายังไง หมายถึงว่าไม่มีจัดงานศพ ตาเลืองไม่รู้เรื่องเลยหรือยังไงที่วัดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออก็ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่
เอาเป็นว่านะผีพายหรือว่าการเดินทางทางเรือเนี่ยที่ที่ผม อ่าแทรกเข้าไปตอนที่น้องตุ๊กติ๊กเล่าเนี่ยเพราะผมเนี่ย ก็พี่เนี่ยเคยได้บรรยากาศแบบเนี้ยติ๊กมันน่ากลัวมากรถนะ รถรถที่เราขับเนี่ย
อืม
เวลากลางคืนเวลาเข้าโค้งหรือว่าโค้งเนี่ยโอเคมันน่ากลัว แต่มันยังเบรกได้เบรกกระทันหันได้ยังมีไฟหน้า
อ่า
ยังมีไฟหน้ายังมีเพลงเปิดหรือว่าอะไรต่างๆนะเออแต่ เรือมันเบรกไม่ได้
เออใช่เรียกไม่ได้
เรือเรือเบรกไม่ได้นะเพื่อนๆแล้วอีกอย่างเข้าโค้งเวลาเข้าโค้งนะไฟอ่ะ มันไม่มีกระจายออกไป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 สองสองสองข้าง มันจะมีแค่ไฟฉายที่อาจจะเป็นที่หัวเราที่หน้าผากเราหรือว่าไฟสปอตไลท์ที่มันคือสมัยก่อนเรือพายไม่มีหรอกมีแค่ไฟฉาย
ใช่
มันน่ากลัวมากกว่า
ถ้าไม่ไฟฉายก็ต้องอะไรนะตะเกียงเจ้าพายุอ่ะพี่
เออเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเวลาเวลาเราขับเรือไปเนี่ย ตัดเรื่องขับเรือเลยเรือเครื่องเลยเอาพูดถึงเรือพายก่อน เสียงที่มันพายพายที่มันจมจ่อมลงน้ำแล้วก็วักขึ้นมาเนี่ยโอ้โหโคตรหลอนเลยอ่ะ
เออเออเออ
พี่อะเคยไปหาปลาเคยไปหาปลากับ กับน้าน้าชายแล้วก็พายเรือตอนกลางคืนประมาณสักตีหนึ่งตีสองเนี่ย โอ้ติ๊กมันเงียบสงัดแล้วเสียงที่มันจมลงไปเนี่ยมันโอ้โหแบบ
อืม
คือ มันเป็นบรรยากาศที่ทุกคนจะรู้เลยว่าไม่ต้องพูดนะมึงอย่าพูดนะพูดไม่จะพูดอะไรมันเงียบเองบรรยากาศมันทำให้เราเงียบอ่ะเนี่ยมันก็เลยทำให้พี่รู้สึกว่า
อืม อืม
เนี่ยเรือมันโคตรน่ากลัวเลยวะแล้วตาเลืองแกไปเจอแบบนั้นน่ะ โอ้โห
อืม
ถ้าเป็นพี่นพนะปะเนี้ย หลับไปแล้ว
เป็นหนูหนูก็คงตัวแข็งไปแล้ว
<laughs> โอ้แต่แกเจอน่ากลัวมากนะอืมอืมเอ้าก็ยังไม่รู้ที่มาที่ไปว่า
มือแข็ง
ภูตพายหรือผีพายตนนั้นน่ะ มายังไง เออ
ใช่ใช่ค่ะ
หรืออาจจะคิด เล่นๆอาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องเหมือนกับ ถูกใครเหมือนอ่าประมาณว่าถูกไล่มาหรือ ย้ายมาอยู่ตรงนี้หรือเปล่าหรือมีคนแอบทำคงทำของอยู่แถวหมู่บ้านนี้เพิ่งมาเกิดหรือเปล่าในช่วงสามเดือนนี้ก็ไม่รู้นะเดาอะนะเพราะว่าก่อนหน้านี้
อืม
ตาเลืองกับเมียแกแล้วชาวบ้านแถวนั้นน่ะยังไม่เคยมีเรื่องราวแบบนี้ไงใช่ไหม
ไม่มีเลยพี่มันเป็นมันเป็นหมู่บ้านที่อยู่กันแบบเรียบง่ายอยู่กันแบบง่ายๆมาตลอด
เออเนี่ยมันเพิ่งเพิ่งเพิ่งมาเกิด เออ เนี่ยมันต้องมีมันต้องมีที่มานะครับเอ้าแต่ว่าบางครั้งนะครับบางครั้งเรื่องปริศนาหรืออะไรเงี้ยไม่ต้องไปหาคำตอบมันก็ปล่อยให้มันหายไปในเรื่องดีแล้วนะโอเค นะครับเมียเตือนก็ไม่ฟังเออนะครับคือ มันก็ ไม่ได้เตือนแบบชัดชัดเจนอะนะ
เตือนอ้อม
เออ ใช่ใช่ใช่อ่าจนแกต้องมาเจอเอง นี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะ ขอบคุณน้องตุ๊กติ๊กด้วยนะ
ๆใช่ค่ะ
อ้าวก่อนที่จะวางสายไปติ๊กมีอะไรอัปเดตเกี่ยวกับช่องบ้างที่น้องทำอยู่
อ่าตอนนี้ใช่ไหมคะก็ก็ก็มีอยู่ค่ะมีมีอัปเดตอยู่ ก็เป็นเป็นงานนี่แหละค่ะมีงานมีงานอยู่แล้วก็
อ่ะฝากได้นะ ช่องไหน
อ่า ก็ก็มีช่องส่วนตัวค่ะแล้วก็มีเอ่อช่องเป็นแอปพลิเคชันนะคะพี่เป้
ครับ อ่าอ่าอ่า
ทำทำเกี่ยวกับท่องเที่ยวแต่ว่าหนูจะดูแลเรื่องสายมูเตลูค่ะ
อืมครับ ชื่อช่องว่า
อ่าชื่อแอปพลิเคชันว่า Easy Guide ค่ะพี่เป้
Easy Guide
ไกด์ใช่
เออ ครับโอ้
เป็นแอปเป็นแอปท่องเที่ยวค่ะก็
ครับ
ด้านในเราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะไปเที่ยวไหนในนั้นก็จะมีไกด์ให้บริการซึ่งเป็นไกด์ที่ถูกกฎหมายแน่นอนค่ะ
อืม โอเค
อ่า
นะ ประมาณนี้นะ แล้วก็
ใช่จ้า
ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
เช่นกันนะคะ
ครับ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ